สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ แอฟ ทักษอรเปลี่ยนไป คลั่งรักพระเอกอย่างหนัก เปิดวลีพีคพาอ้าปากค้าง เชื่อแล้วคนนี้แอฟรักมาก เล่นเอาแฟนๆของนางเอกลุคเรียบร้อยเป็นภาพพับไว้อย่างแม่แอฟ ทักษอรต้องตะลึงตาหลุดอ้าปากค้างซ้ำแล้วซ้ำอีกกับความคลั่งรัก พระเอกซุปตากงยู สามีแห่งชาติภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก หลังโซเชียลแห่บทสัมภาษณ์ของสาวแอฟต่อความชอบที่มีต่อหนุ่มกงยูกันให้ว่อน โดยสาวแอฟพูดเอาไว้ว่า ผู้ชายที่ชอบถ้าพูดถึงคนในสเปคอย่างสมัยวัยรุ่นเราจะชอบคนที่มี character อย่างลีโอนาร์โด ดิคาปิโอ แต่ปัจจุบันเราไม่ได้ชอบแบบนั้นแล้วนะ เราชอบกงยูแล้วนะ จริงๆแอฟชอบโซจีซบด้วยนะ แต่ว่าเขามีแฟนแล้ว เขาแต่งงานแล้วเหลือกงยูนี่แหละ ที่ยังไม่ได้แต่งงาน เขาจะแต่งงานได้ยังไงล่ะ แอฟยังอยู่นี่ ซึ่งงานนี้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันถล่มทลายไม่ว่าจะเป็น แม่ไปต่อคิวที่ดาวอังคารก่อน เคยเห็นคนนึงคล้ายแอฟที่งานมิสโซจีซบตอนนี้ว่าใช่แล้วล่ะ กราบละค่ะแม่ ยอมยอมหลีกทางให้พวกหนูด้วย แค่แม่สวยพวกหนูก็หมดปัญญาจะสู้แล้ว เอาใจช่วยเต็มร้อยค่ะ แฮชแท็กแม่ต้องได้ แม่มาทีหลังนะ เรารักของเรามาเป็นปีๆ แม่จะมาทำอย่างนี้ไม่ได้ กงยูโสดรอแม่นี่เอง เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าสวยมากแล้วจะมาลัดคิวกันได้นะคะ โนนค่ะ หางแถวดาวอังคารค่ะแม่แอฟ แฮชแท็กเชิด แฮชแท็กอีอี และอีกหลายๆคอมเมนต์เลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ